ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเนาะค่ะ สวัสดีเสาร์วันพุธวันหวยลาวออกเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่จะข้ามฝั่งโขงก็ขอให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาเดินทางไปทำบุญค่ะ ตามปกติในทุกๆวันเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะ หายใจแป๊บหนึ่ง สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดที่แล้วก็ได้ทั้งบนและล่างเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้ก็ขอให้มา อ่าสามโตตรงเนาะค่ะพี่น้องจังสิพออยู่พอกินเนาะค่ะพี่น้อง ให้ด้วยจิตที่เมตตาเพราะว่าพี่น้องกะเมตตาข่อยแล้วก็ร่วมทำบุญสร้างบารมีมากับข่อยเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางเนาะค่ะถ้าจะเอาแบบ แน่ใจสำหรับข่อยเนาะค่ะ อันนี้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ แต่ใดๆกะสนับสนุนลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าจะเอาแบบมั่นใจอีหลีก็น่าจะเป็นวันที่หนึ่งเนาะค่ะ จะให้วันที่หนึ่งตอนอ่า เก้าโมงสิบโมงเด้อพี่น้อง แนวทางขนมไทยเนาะค่ะ บางคนได้ไปแล้วก็อย่าลืมทำบุญสร้างบารมีเนาะค่ะ เพราะว่าทุกๆครั้งที่เจี๊ยบให้แนวทางไปเนาะค่ะ ได้โชคลาภกันทั่วหน้าก็บอกเสมอว่าให้สร้างบุญสร้างบารมีซอยกัน บางคนบางท่านบอกบุญไปก็บ่เฮ็ดก็บ่ได้ว่าเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าผู้ใดที่ศรัทธาในโตข่อยอีหลีข่อยก็ซอยข่อยก็ให้ ผู้ใดที่บ่ศรัทธาในโตข่อยข่อยก็บ่ให้เนาะค่ะข่อยบ่ให้หัวมันเนาะค่ะพี่น้องข่อยเป็นคนเว้าสไตล์นี้อยู่แล้วเนาะค่ะ แต่จากสถิติที่ให้มากะอย่างที่เห็นเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้บ่อยากเว้าหลายใหญ่ห่างเนาะค่ะ เพราะว่าจะไปถูกหวยสามโตตรงข้ามฝั่งโขงมื้อนี้เนาะค่ะ เจอเจอกันได้ค่ะ วัดเขาช่องลมเนาะค่ะพี่น้อง เจอเจอกันได้วัดเขาช่องลม วัดเขาโบสถ์วัด เขาจอมแหเนาะค่ะ ที่สำคัญงวดนี้ก็เช่นเก่าเช่นเดิมเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็จะยึดเลขวัดเขา จอมแหเป็นหลักแล้วก็เลขวัดทอใหญ่เนาะค่ะ สุดท้ายก็วัดทอใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง เลขวัดทอใหญ่แล้วก็วัดเขาจอมแหเป็นหลักเช่นเก่าเช่นเดิมงวดที่แล้วได้ทั้งบนและล่างเนาะค่ะ เลขธูปก็จะเป็นสี่หกหนึ่งเนาะค่ะสี่หกหนึ่งและเก้าหกเก้าเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ได้โชคลาภไปก็ร่วมทำบุญมากกะน้อมอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญค่ะ โชคดีร่ำรวยค่ะ ตำลาวข้ามฝั่งโขงเด้อพี่น้องมื้อนี้ ปกติแล้วอ่าข้ามฝั่งโขงเฮานี่บ่ค่อยหลุดดอก อืม บางคนนี่ก็แปลกเนาะพี่น้อง บางคนบอกบุญไปบ่ค่อยเฮ็ด แต่วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกจักเอาเงินอยู่ไสมาซื้อเลข บางคนนี่ก็แปลกเนาะ ข่อยนี่บ่อยากพากบอกบุญไปบ่เฮ็ดกันดอก ช่วงนี้ก็เดินสายทำบุญกฐินเนาะค่ะพี่น้อง อาทิตย์ที่จะถึงนี่สำหรับผู้ใดที่ร่วมทำบุญทำทานเฮ็ดโรงทานมา ถวายผ้าไตรแล้วก็ซื้อของไหว้ท่านปู่พญานาคราชซื้อของไหว้ตามปกติที่เฮาเคยไหว้ก็น้อมอนุโมทนาสาธุกับพี่น้องสายบุญทุกทุกท่านค่ะงวดนี้รัฐบาลเนาะค่ะงวดนี้ขนมไทยขอให้แตกสามโตตรงๆงวดนี้มั่นใจค่ะเพราะหยังวะติ เพราะว่า ครูบาอาจารย์ทักมาเนาะค่ะครูบาอาจารย์ทักมาว่าเดือนเดือนหน้าที่จะถึงเนาะค่ะ วันที่หนึ่งเนาะค่ะพฤศจิกาเนาะค่ะ เดือนหน้าเนาะค่ะพฤศจิกาธันวาเออแม่นละพี่น้อง เดือนหน้านี่เนาะค่ะหูอือเบิดละ เดือนหน้านี่เจี๊ยบจะถูกหวยหลายที่สุดในชีวิตเนาะค่ะพี่น้องครูบาอาจารย์ทักมาน้อมรับน้อมสาธุเนาะค่ะ ถ้าครูบาอาจารย์ข่อยทักกันจังได๋ข่อยก็ได้อยู่แล้ว ปกติแล้วข่อยก็ถูกหวยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ถึงสิแบบบ่ถูกสามสิบล้านเหมือนรางวัลที่หนึ่งข่อยก็ได้เกือบทุกงวดอยู่แล้วเนาะค่ะอย่างที่พี่น้องติดตาม อืม อ่ะจักสิว่าจังไดล่ะ อยากให้ทุกคนทำบุญสร้างบารมีเนาะค่ะเพราะว่าทุกๆครั้งที่ให้แนวทางไปก็บอกว่าผู้ใดได้แล้วอย่าลืมทำบุญสร้างบารมีซอยกันเนาะค่ะ ปกติแล้วเนาะค่ะ บางคนเบิ่งโทรศัพท์อยู่เฮือนอาจจะมีโชคมีลาภแต่สำหรับตัวเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องต้องทำบุญอย่างเดียวถึงจะมีโชคมีลาภข่อยนี่ถ้าข่อยบ่เฮ็ดบุญข่อยบ่ได้โชคลาภตัวก็เบิ่งแต่ข่อยเบิดเงินเท่าใดล่ะเติมน้ำมูกน้ำมันเบิดเงินเท่าใดไหว้บวงสรวงข่อยก็ใช้เงินตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะพี่น้องอืมบ่ได้ขอเงินไผผู้ใดที่จะคอมเมนต์หยังกรุณาบ่เบามือเนาะค่ะเบาบ่ได้ก็ไปทางใดก็ไปเนาะค่ะพี่น้องสิไปทางใดก็ไปเนาะค่ะพี่น้อง บ่มักก็บ่ต้องมาติดตามค่ะบางคนก็เป็นหน่วยจอบซ่อมเนาะค่ะพี่น้องจอบซ่อมไปโลดค่ะเพราะว่า วันที่หนึ่งเนี่ยคนที่จะได้แนวทางโชคลาภก่อนก็จะมีพี่น้องสายบุญเนาะค่ะแล้วก็ผู้ใดที่ติดตามก็จะปล่อยให้ช่วงพุ่นละสายๆมีหยังทักส่วนโตเนาะค่ะมีหยังทักส่วนโตบ่ว่าจะเป็นแนวทางอิหยังก็ตามแต่เนาะค่ะถ้าอยากได้เร็วเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางอิหยังก็ตามแต่ถ้าอยากได้เร็วต้องส่วนโตอย่างเดียวค่ะพี่น้องจะได้เห็นหน้าเห็นตาเนาะค่ะผู้ใดที่เคยได้โชคลาภทักมาเลยค่ะ โดยเฉพาะผู้ใดที่เคยร่วมทำบุญสร้างบารมีเนาะค่ะทักมาเลยค่ะมาเอาได้เลยค่ะเอามือนี้ก็ได้เอามือใดก็ได้แนวทางรัฐบาลไทยเพราะว่ามันก็เป็นเลขที่มันตรงในความฝันในนิมิตข่อยล่ะ บอกตรงๆเลยเลขนั้นได้มาแล้วแต่เพียงแค่ว่า อ่าบ่ทันปล่อยเนาะค่ะเพราะว่าเพื่อความมั่นใจก็น่าจะเป็นวันที่หนึ่งรอเลขนิมิตเลขความฝันเลขเอาง่ายๆก็เลขไหว้ล่ะอืม วันที่หนึ่งก็ไหว้เนาะค่ะพี่น้องใส่เงินตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อของไหว้เนาะค่ะพี่น้องวันที่หนึ่งบ่มีเงินไผมาทำบุญนำจักบาทเนาะค่ะก่อนจะคอมเมนต์หยังกรุณา เบามือเบาได้เบาเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก็บ่แน่ดอกใกล้ๆมือหวยออกก็อาจจะมีพี่น้องสายบุญที่เพิ่นศรัทธาเนาะค่ะร่วมทำบุญมาเนาะค่ะพี่น้องอืมผู้ใดทำบุญก็สมควรถูกหวยเนาะค่ะคนทำบุญสมควรถูกหวยได้รับโชคลาภเนาะค่ะบุญบ่เฮ็ดบ่สร้างมันบ่ถูกดอกค่ะขนาดข่อยยังต้องเดินสายทำบุญเบิดเงินเท่าใดข่อยก็ไปด้วยใจที่ศรัทธาเนาะค่ะพี่น้องอืมข้ามจักเท่าใดจังหวัดอืมไปจักเท่าใดจังหวัดขับรถมื้อนึงบ่ต่ำกว่าสองถึงสามร้อยกิโลเนาะค่ะอย่างที่เห็นนั่นล่ะ ถ้าคนมันบ่ศรัทธามันบ่เฮ็ดปานนี้มันบ่ไปปานนี้ดอก บางคนก็ถามเขามาว่ารวยแท้บ่คือไปหาทำบุญคือบ่เก็บเงินไว้ซื้อข้าวกินเนาะค่ะพี่น้องหุบปากมึงไว้เนาะค่ะพี่น้องหุบปากมึงไว้เนาะค่ะพี่น้อง อืมเอาปากไปสวดมนต์ไหว้พระเอาปากไปเว้าในสิ่งที่ดีๆเนาะค่ะสิ่งดีๆจะได้ เข้ามาในชีวิตดีกว่าเนาะค่ะบางคอมเมนต์ก็บอกว่ารวยแต่บ่เห็นไปทำบุญหม่องหันหม่องนี้ถ้าสิคอมเมนต์แบบนี้อย่าคอมเมนต์เนาะค่ะกวนส้นตีนเออขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง กวนตีนนิดนึงเนาะค่ะคันเว้าแบบนี้ข่อยเป็นคนต้องตรงอยู่แล้วค่ะ ข่อยเป็นคนที่แบบตรงมากเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่ติดตามข่อยอีหลีให้ก็คือให้บ่ให้ก็คือบ่ให้เนาะค่ะแต่คนที่จะได้โชคลาภจากข่อยก็คนที่ร่วมทำบุญสร้างบารมีจะได้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องต้องให้เครดิตเขาค่ะคนทำบุญสมควรถูกหวยเว้าเสมอค่ะพี่น้อง อย่าสิมาว่าข่อยบ่มีจิตเมตตาเด้อปีที่แล้วก็ให้จักงวดหลุดจักงวดปีนี้ให้จักงวดหลุดจักงวดสำหรับคนที่คอมเมนต์งวดที่แล้วอ่าเฮากับเขาทั้งบนและล่างงวดนี้สามโตแน่นอนเพราะว่าครูบาอาจารย์ทักมาว่า ข่อยจะถูกหวยหลายที่สุดแล้วในชีวิตเดือนที่จะถึงนี้ก็ตรงกับวันที่หนึ่งพอดีเนาะค่ะพี่น้องตัวเลขได้มาแล้วเนาะค่ะแต่พอท่านปล่อยดมยาดมก่อนบอกแบบบ่หายใจข่อยเป็นคนเว้าเร็วค่ะ ก็สิพยายามปรับเลเวลก็ในการเว้าลงมาเนาะค่ะพี่น้องปรับความเร็วนิดนึง อืมชื่นใจ บางคนสั่งเฮาก็อย่าไปคิดหลายพี่น้องบางคนก็ทักมาว่า อิหยังก็ทักมาปรึกษาข่อยโน่นนั่นนี่เนาะค่ะสิ่งเดียวที่ข่อยจะให้คำตอบได้ก็คือการทำบุญสร้างบารมีถ้าเฮามีบุญบารมีต่อให้มีอุปสรรคอิหยังที่แบบ เข้ามาในชีวิตเฮามันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะค่ะพี่น้องคนมีบุญบารมีอิหยังก็เฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะคนมีบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเนาะค่ะสาธุเด้อ พวกใดที่จะเข้ามาในชีวิตเฮาที่หวังผลประโยชน์โดยเฉพาะข่อยนี่ข่อยตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะต่อองค์เจ้าปู่เจ้าย่าเทวดาอารักษ์เทวดาที่เพิ่นรักสมรักษากายสังขารข่อยออกจากชีวิตข่อยเร็วตัวผู้ใดที่จะเข้ามาหวังผลในชีวิตข่อย หมู่เจ้าลองเฮ็ดเบิ่งเวลาทำบุญก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เวลาอ่าก่อนนอนก็สวดมนต์แผ่เมตตาเจริญภาวนาเนาะค่ะอืม แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานกรวดน้ำไป ผู้ใดที่เข้ามาในชีวิตเฮาที่มันคิดบ่ดีหรือว่าหวังผลประโยชน์มันออกไปเร็วค่ะผู้ใดกินใน กินในศีลอยู่ในธรรมเนาะค่ะอยู่ในศีลกินในธรรมอืม เอากลับหลังละบาดขออภัยเด้อพี่น้องกินน้ำก่อน ได้อันนั้น มีบุญบารมีผู้ใดมันสิเข้ามาในชีวิตเฮาที่มันคิดบ่ดีกับเฮาอ่ะ มันก็แพ้ภัยตัวเองบ่ต้องไปคิดหลาย บางคนก็ถามเขามาว่าเฮ็ดจังได๋สิถูกเลขคือข่อยเฮ็ดจังได๋สิชีวิตดีขึ้นบุญค่ะ คนชื่อเจี๊ยบให้คำตอบเดียวก็คือบุญค่ะ ทำบุญไว้หลายๆพี่น้อง ผู้ใดมีบุญสัมพันธ์กับข่อยผู้ใดถ้าอยากมีบุญสัมพันธ์กับไผก็เฮ็ดบุญกับผู้นั้นล่ะค่ะพี่น้องเว้าตรงๆนะ บ่แม่นขอเขาอย่างเดียวพอขอ อ่าพอขอความช่วยเหลือจากเขาเขาบ่ช่วยเหลือก็ไปด่าเขาคือข่อยนี่บางคนทักมาเขาอ่าเว้าตรงๆข่อยตรงอยู่แล้วพี่น้อง บางคนทักมาขอแนวทางโชคลาภบอกบุญไปก็เออ ก็หายตอมบางคนอิหยังก็ทักมาบอกว่าเออทำบุญซ้ำนี่หายได้อยู่บ่เลขโอ้ยข้อยบอกเลยค่ะพี่น้อง คนมาขอซื้ออันสูตรหวยนำข่อยคนมาขอซื้อแนวทางนำข่อยหั่นเป็นแสนเป็นล้านข่อยก็บ่ขายดอกข่อยถือเลขดูอยู่ข่อยเป็นคนที่บ่เห็นแก่เงินเวลาข่อยบ่มีข่อยจุดธูปตั้งจิตอธิษฐานกับเจ้าปู่เจ้าย่าข่อยก็มีเงินซื้อข้าวกินแล้วข่อยบ่รวยดอกข่อยบ่มีพอกิน คนเฮาจงอยู่แบบผ้าขี้ริ้วห่อทองเนาะค่ะ คนเฮาให้อยู่แบบผ้าขี้ริ้วห่อทองอยู่แบบพอเพียงเนาะค่ะพี่น้อง บางคนก็บ่ต้องไปอิจฉาเขาดอกพี่น้อง หลายคำถามหลายทุกสิ่งทุกอย่างก็สิตอบให้ บางคนที่มีเฮือนมีซ่านอยู่มีบ้านหลังใหญ่หลังโตเพิ่นก็อาจจะเป็นหนี้ท่วมหัวก็ได้สู้คนที่หาเช้ากินค่ำบางคนหาเช้ากินค่ำน่ะ มีเงินเก็บกว่าคนอยู่บ้านหลังใหญ่ๆอีก อืมเช่าห้องน้อยๆมีเงินเก็บกว่าคนมีบ้านหลังใหญ่ๆอยู่อีกสิบอกไว้เท่าแบบเท่าที่ข้อยเห็นในคนรอบข้างข้อย ประมาณนั้นล่ะพี่น้องเจ้ากรรมนายเวรมันก็มาได้เบิดล่ะบ่ว่าจะเป็นรูปแบบพ่อแม่ญาติพี่น้องนี่มันก็แม่นเบิดล่ะบางคนก็ถ้าเขามาเนาะค่ะมีปัญหากับพ่อแม่โน่นนั่นนี่เนาะค่ะเป็นเจ้ากรรมนายเวรบ่เรื่องสั่นจังซี่ตอบได้เลยเนาะค่ะเจ้ากรรมนายเวรมาได้ในรูปแบบบุพการีก็มีเนาะค่ะคุมื้อนี้แล้วก็รูปแบบญาติพี่น้องอยู่แบบคือข่อยนี่ข่อยคุมื้อนี้บ่มีพี่บ่มีน้องบ่มีญาติพี่น้องโตคนเดียว มีแต่ครอบครัวอืม มีแต่แฟนแล้วก็ลูกเต้าข่อยบ่มีหยังบ่มีญาติพี่น้องอยู่แบบคนเดียวโดดๆไปเลยดีกว่า ถ้าญาติพี่น้องมันเฮ็ดให้เราลำบากใจก็ตัดขาดมันโลดโอ้ยชื่นใจชื่นใจดมยาสิเฮ็ดยาดมบ่ออกมาขาย คืออยู่ <laughs> โอ้ยบางคนก็แนะนำให้ข่อยไปเฮ็ดธุรกิจเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ข่อยบ่เฮ็ดดอกพี่น้องข่อยถืกเลขก็พอแรงแล้วข่อยสิไปเฮ็ดหยังให้ลำบากลำพังเงินถืกเลขก็พอได้กินได้ใช้พอได้เติมน้ำมันไปทำบุญอยู่บ่ค่อยอยากเฮ็ดอิหยังดอกช่วงนี้มุ่งกับการทำบุญแล้วก็ซื้อเลข อืมมักเลขก็ซื้อโลดพี่น้อง แต่ใดๆก็ตาม แต่ก่อนสิซื้อก็ตั้งสติตั้งสติเนาะค่ะพี่น้องว่าเฮามีบุญบารมีส่ำใดแค่นั้นล่ะ อ่ะท้ายคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีเนาะค่ะตำลาวมื้อนี้ก็ขอให้แตกสามตัวตรงเด้อพี่น้องก็เดี๋ยวในกลุ่มสร้างบุญสร้างบารมีจะลงให้ตำลาวประมาณอ่าทุ่มหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องตำลาวเดี๋ยวจะลงให้ทุ่มหนึ่งสำหรับกลุ่มสร้างบุญสร้างบารมีเนาะค่ะพี่น้อง